ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งใน CHAY Hobby ครับครั้งนี้เรามาอยู่กับรถเจ้า Honda NSX นะครับผมจากค่าย TIME MICRO นะครับผม นี่ครับสีสันสวยงามเลยนะครับเป็นสเกล1:64นะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่า นะครับตัวกล่องเป็นกล่องอะคริลิกใสนะครับผมก็คือแบบ สามารถตั้งโชว์แบบนี้ได้เลยครับ เปิดกล่องมาตัวนี้ก็เป็น นะครับเป็นชื่อแบรนด์ ส่วนตัวรถมาใน โทนสีเทานะครับผมนะครับเขียนว่า NSX TIME MICRO นะครับผม สีเทานี้ จากสเปคมันเขียนไว้ว่า Army Grey นะครับผมแต่ผมว่าสีคล้ายๆพวกที่เรียกว่าเทาลัมโบครับ นะครับด้านหน้าตัวรถก็คือมีไฟเป็นไฟพลาสติกใสนะครับผม แล้วก็มีชุดแต่งรอบคันเป็น Liberty Walk นี่ครับสวยงามเลยนะครับมีโลโก้ Honda ด้านหน้า แล้วก็ ตรงป้ายทะเบียนผมไม่แน่ใจว่าเขียนว่า ด้านหลังเขียนว่า Performance นะผมด้านหน้าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าก็น่าจะเป็น ชื่อของ Liberty Walk นั่นแหละ ด้านข้างตัวรถนะครับคาดลาย เป็นก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นลายของ Liberty Walk ครับ ล้อเป็นล้อยางนะผมแม็ก สวยงามเลยเป็นสีดำ ยาง เป็นยาง Pirelli นะครับผม นะครับเป็น คล้ายๆกับตรงนี้ Pirelli เป็นยี่ห้อ แล้วก็เป็น Liberty Performance นะครับผม โป่ง ทั้งโป่งหน้าโป่งหลังใหญ่สวยงามเลย แล้วก็ด้านหลังจะเป็น ไฟก็เป็นพลาสติกใสเหมือนกันนะครับผมมีโลโก้ Honda เหมือนกัน แล้วก็ตรงกลาง ด้าน diffuser ด้านหลังนะจะเป็นท่อออกตรงกลางนะผม ส่วนด้านขวาก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน พวกคาดลายนี่เหมือนกันทุกอย่างเลย นะครับ แล้วก็ตัวล้อ ภายใน ในล้อผมทำไงให้เห็นเนี่ย มันจะมีดิสเบรกเนี่ยครับดูอย่างล้อหน้าครับจะเห็นเป็นดิสเบรก มีปั๊มเบรกเป็นสีแดงด้วยครับแล้วมีมาให้หมดเลยทั้ง4ล้อ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียว และนี่ครับบนวิ่งหลัง มีเป็นจุดสีแดง ผมเดาว่าเป็น สีที่อยู่ บนธงชาติญี่ปุ่นนะครับผม แล้วก็ด้านหลังมองผ่านฝากระโปรงหลังไป ตรงช่องกระจกจะเป็นเครื่องนะครับผม แล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับ คือรายละเอียดจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเส้นไล่ฝ้าครับผมเหมือนรถจริงเลย ไล่ฝ้าด้านหลังแล้วก็ตรงนี้อีกนิดหนึ่ง เห็นกระจกมองข้างไหมครับทำไง อ่ะ นี่ครับรายละเอียดตรงกระจกมองข้างก็เก็บมา ถือว่าสมบูรณ์เลยทีเดียว ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะครับจะไม่รู้นะครับว่าเนี่ยกระจกมองข้างมี เป็นมองสะท้อนได้ด้วยนะครับ ขออภัยกล้องไม่โฟกัส นะครับโดยรวมถือว่าสวยงามเลยทีเดียว แล้วก็ตัวนี้ผมจะไม่ได้แกะออกมาครับใต้นี้ใต้ฐานจะเป็นน็อตยึดไว้ คือผม ก็ ให้ดูตามนี้ไปเลยแล้วกันคือไม่อยากแกะออกมา เพราะประตูไม่มีส่วนไหนที่เปิดได้นะผมแต่รายละเอียดรถผมว่าสวยงามมาก จากแบรนด์ Time Micro นะครับผมถ้าใครสนใจลอง หาดูตามอินเทอร์เน็ตน่าจะยังมีขายอยู่ นะครับตรงกระจกหน้าก็มีการปัดน้ำฝน มีสกรีนลายสปอนเซอร์อยู่ตรงกระจกนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยขับซ้าย นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะเอามาให้ดูกันประมาณนี้แล้วกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ